ถ้าถ้าอย่างเงี้ยได้ได้ได้
เรามีหลายเรื่องต้องคุยกันฮะเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตให้แฟนคลับเรารู้เลยนะครับว่าเราเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรยังไงบ้างนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับแนะนำตัวครับแนะนำตัว
ครับชื่อคุณชื่ออะไรฮะ
ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อ แม็ก AF12 ครับ เป็น The Winner ครับ
ใครวะ ในบ้านเรามีคนชื่อแม็กด้วยเหรอ
อะไรนะ
ในบ้านเรามีคนชื่อแม็กด้วยเหรอ
ไม่รู้จักคนชื่อแม็ก
เออแล้ว เอฟ เอฟ สิบเอ็ดไหม
เออใช่ รู้จักแม็กเอฟเอ็เวลาเห็นในตารางงานนะแม็กแม็กแม็กเฮ้ยพี่มีงานเว้ย
อ่า เออ
พี่งานเยอะแม็กสิบเอ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผมนี่วิ่งงานวันหนึ่งประมาณห้าที่
งานร้องเพลงอะนะ
งานฟรีปาไปสี่แล้ว
โอ้เดี๋ยวนะที่พูดอยู่เนี่ยมาเร็วที่พูดอยู่อ่ะมันคือเรื่องจริงวันพรุ่งนี้เว้ย ผมบอกงี้ดีกว่าพรุ่งนี้พวกเรามีงานห้าที่ครับผม
ใช่ครับ
งานฟรีกี่ที่
สำหรับมานะ
งานได้เดี๋ยวเดี๋ยว งานฟรีสี่ที่เหลืองานจ้างเหรองานการกุศล
ครับ ครับผม
อันนี้ไม่ไม่ได้มุกครับเรื่องจริง
อ่า
อาจจะดี
มันก็ได้บุญไงก็ทำบุญเออ
แต่ดี แต่ดีแล้วเราทำเพื่อสังคมบ้างนะฮะ
อ่าใช่ใช่อ่า
หลังจากที่มาริวทำแย่ไว้เยอะนะ
หลังจากที่ไปเอาจากสังคมมาเยอะ สวนพูดพูดพูดอะไรอ่ะพูดอย่าพูดอย่าพูดเป็น The Winner อ่ะ
เขาเหงาแล้วเขาเหงาแล้วเนี่ยเอาพูดพี่
เขาเหงาเขาเหงา
ไม่อยากพูดเรื่องนี้ไม่อยากพูด
อะไรวะอยู่วะ
เอาไว้เอา
เมื่อกี้จะพูดไงมันมันผิดจังหวะไปแล้วไง
อ๋ออ๋อจะบอกไม่ได้
เออ มันจังหวะไม่ได้แล้ว
อ่าอ่าอ่าเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ไม่พี่จะพูดเรื่องมาริวไงในบ้านไง
เออ
ในบ้านมันทำไมอ่ะในบ้านมันทำไม
เขาทำอะไรเสียในบ้านเนี่ย
เขาไม่ทำอะไร
แล้วพี่ไม่อยากพูดไง
พี่มันอยู่หน้างานด้วยพี่
อ๋อแล้ว
อยู่หน้างานเออ
อะไรเสีย
โซฟาบ้านเขาพี่
ไอโซฟาที่มันเหยียบพังอะนะ อ่า ของ
ลืมแล้วลืมแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาลืมแล้ว
ลืมแล้วพี่ต้องลืมแล้วเหรอ
เขาจะไม่ลืมว่าเขามึงนี่แหละ
โอเค
อ่ะลองฟังเพลงดีกว่าฟังเพลงดีกว่า
เราพูดเยอะแล้ว อ่า
เพลงก่อน
ไร้สาระมาเยอะแล้ว
อ่า
โอ้เครียดเลย
เข็มก็เอาไม่อยู่เนี่ยต้องแฟน อ่ะช้าๆดีกว่า
โอ้โห
กำลังสนุกเลย
ขอพูดว่าโคตรตัดฟิว
ไม่รู้นานเท่าไร จะรักกันเมื่อไร และเพราะเหตุผลใด ที่เป็นเธอ เมื่อรู้ตัวก็มี คำว่าเราแทนกันทุกเช้าที่ตื่น บางครั้งรู้สึกนานต้องดื้อฝืน
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน
อาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เธอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ กี่ร้อยวันที่ผ่าน ก็เหลือเรื่องเมื่อวาน บันทึกที่เขียนมา อยู่ในใจ ยังรักเธอเหมือนเก่า มีเรื่องราวที่เดินเข้ามาใหม่ๆจะรักเธอแบบเดิมตลอดไป เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เธอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอจะไม่ขอพรใดๆ แค่ทุกครั้งที่ลืมตา ไม่ใช่แค่ความฝัน ฝันเธอได้ทุกวัน ที่รักกันอยู่ตรงนี้
โอ้โห เดี๋ยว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  เพลงช้าก็เอาเหรอ ผมถามจริงเถอะถ้าเพลงหมีแพนด้าหมีแพนด้าพี่จะเต้นไหมวะ
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เธอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักแค่เพียงแค่เธอ
บอยแบนด์สุดๆ
ฉันรักแค่เพียงแค่เธอ
พี่ผมขนลุกอ่ะผมขนลุกอ่ะ เพลงนี้ถามก่อน
ครับ
เราซ้อมกันนานไหม
โอ้โหเมื่อกี้นี่เองนะ อยู่ฝั่งเวทีนะฮะ
อ่า
ผมติดใจพี่แม็กซ์มากเลยอะ
ชอบ
เพลงเพลงช้าแม่งก็ยังเต้นอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเพลงครั้งหน้านี่อันนี้เลยนะแบบเพลงวันแม่อะเสกโลโซร้องไงวะ
แม่จ๋า
จ๋า นี่ก็ยังเต้น
แม่รู้บ้างไหม
เพลง หยุดเต้นสักเพลงอะพี่ อ่ะเดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวเพลงนี้ให้เขาจัดเต็มคนเดียวเลย
อ่าอ่า
อยากเต้นมากใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวพาพันธุให้เต้นเลย
อ่า อ่ะ ได้ได้ได้อ่ะ
อ่า